หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงหึงหึง บัวในบึงมีผึ้งมาตอม ลงดมดอมบัวบานในบึง หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงสระอึ อึงบึงจึงดึงขึงให้ตึง ยืนรำพึงนึกถึงปึงปัง
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเมื่อกี้เด็กๆได้ฟังเพลงสระอึไปแล้วนะคะวันนี้ครูยามี คำที่ผสมด้วยสระอึมาเด็กๆดูนี่คือ สระอึนะคะจะวางอยู่บนพยัญชนะค่ะ มาดูคำนะคะคำว่า เด็กๆดูก่อนนะคะหนึ่ง หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งหนึ่งก็คือลำดับที่หนึ่งใช่ไหมคะ ขออึนอขืนไม่โทขึ้นขึ้นด้านบนที่สูง คออีดอคิดถออึงอถึงคิดถึงก็หมายถึงนึกถึงนะคะ ต่อไป อึดอัด ออึดออึดออะดออัดอึดอัดก็คือไม่สบายตัวไม่สบายใจค่ะ ออึงออึงไม่เอกอึงออางออางไม่เอกอ่างอึงอ่างก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำชนิดหนึ่งคล้ายกับกบ พูดตามครูยาอีกครั้งค่ะหนึ่ง ขึ้นคิดถึง อึดอัด อึ่งอ่าง คำที่มีสองพยางค์ก็มีคำว่าคิดถึง อึ่งอ่างอึดอัด คำที่มีหนึ่งพยางค์มีคำว่าหนึ่ง ขึ้นนะคะ ทีนี้เราจะเอาคำเหล่านี้มาใส่ในประโยคนะคะเด็กๆมาใส่ในประโยค จะเป็นประโยคที่มีคำผสมสระอึมีตัวสะกดนะคะ ดูคำแรกคือ ชาวสวนใช้ลิง ขึ้นต้นมะพร้าว นะคะ ดูนะคะชาวสวนใช้ลิงขึ้นต้นมะพร้าว เพราะว่าลิงเป็นไงคะขึ้นมะพร้าวเก่งมากเลยค่ะเด็กๆอ้าวประโยคต่อไปค่ะ พี่สอบได้ที่หนึ่ง พี่สอบได้ที่หนึ่งก็คือได้ลำดับแรกนะคะได้ลำดับที่หนึ่ง ประโยคต่อไป เวลาเราอยู่ห่างไกลกับผู้อื่นเราเป็นไงคะเราจะมีความรู้สึกว่าคิดถึง ฉันคิดถึงคุณตาคุณยาย อีกครั้งค่ะฉันคิดถึงคุณตาและคุณยาย นะคะเราคิดถึงคนอยู่ไกล ประโยคที่สี่ เวลาฝนตก ฉันได้ยินเสียงอึ่งอ่างร้อง เวลาฝนตกฉันได้ยินเสียง อึ่งอ่างร้องได้ยินเสียงสัตว์นะคะประโยคนี้เราพูดถึงอึ่งอ่างที่เป็นสัตว์ ฉันรู้สึกอึดอัด เมื่ออากาศร้อนมาก ฉันรู้สึกอึดอัด เมื่ออากาศร้อนมากนะคะ มีทั้งหมด5ประโยคค่ะโดยที่เด็กเอา คำที่ผสมสระอึนะคะไปใส่ในประโยค วันนี้หนังสือพัฒนาภาษาไทยเราจะทำหน้าที่30นะคะ เขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้องและหัดอ่านประโยคหน้าที่30นะคะ มีคำว่าหนึ่งคำว่าอึดอัดคำว่าขึ้น อึ่งอ่างคิดถึง5คำใส่ในประโยคครูยาฝากงานเด็กๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ